ให้ทุ่งเรือลม ให้คนเขาชมดีกว่า
แม่เจ๊กพามาชม
ดี
ธาตุก่องข้าวน้อยนะคะ
กว่า ตาต้อง รอ
แม่เจ๊กพามาชมธาตุก่องข้าวน้อย
คน เห็นราคา จากใกล้มือเจ้าต้องถือว่า ไม่ใช่ดอกฟ้าที่ห่างไกล
ธาตุก่องข้าวน้อย แหล่งท่องเที่ยวของเมืองยโสธร จังหวัดยโสธรนะจ๊ะ อยู่ที่จังหวัดยโสธร
ทิ้งไว้คงไม่เสียเปล่า คืนปล่อยเจ้า ซึ่งไม่คล้ากับเขาด้วยลม
อืม
ประกาศไม่ซื้อว่าล่ะ
ได้
โอ้ยประกาศประกาศเดี๋ยวแล้วก็ ศรีโสดาพล
ให้คนเขาชมดีกว่า
ไป
มาไหว้พ่อใหญ่ทอง บักท่องขาแม่ ท่องเขาน้อยขาแม่ พ่อใหญ่ทองกับ แม่เพิ่นซื้อ แม่เพิ่นซื้อว่ายายสา แม่สา ยายสา
ครับ ขอประกาศถึงนายวีรยุทธ์ศรีโสดาพลนะครับ มีพลเมืองดีเก็บกระเป๋าสตางค์ได้กระเป๋าสตางค์ท่านได้นะครับ อยู่ที่ศาลานะครับ หากท่านยังอยู่ในบริเวณท่าเกาะเขาน้อย ขอให้ท่านมารับคืนได้นะครับ นายวีรยุทธ์โสศรีโสดาพลนะครับ ท่าน ทำกระเป๋าสตางค์หล่นสตางค์หล่นไว้ในที่บนที่ศาลานะครับ มีพลเมืองดีจะเก็บได้ครับ ขอให้ท่านได้มารับคืนเอาที่เขา เคาน์เตอร์ดอกไม้นะครับ เชิญนะครับ นายวีรยุทธ์ศรีโสดาพลนะครับ หากท่านยังไม่กลับ ท่านทำกระเป๋าสตางค์หล่นไว้บนศาลานะครับ ขอให้ท่านมารับคืนได้ที่เคาน์เตอร์ดอกไม้นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ
จากใกล้มือเจ้าต้องถือ ไม่ใช่ด
เอเล็ก น้องถ่ายรูปให้มันนี้เอเล็กมาถ่ายรูปหน่อย
มีเอเล็กถ่ายรูป
ไม่ถ่ายรูปกับโกโก้
เดี๋ยวเลื่อนขากล้องขึ้นให้สูงก่อน เลื่อนขากล้องขึ้นให้สูงก่อนนะ
ไปยืน
ได้สิบสาม
อะไรอ่ะ ลูกเปิดแมสลงนั้น ยืนตรงนั้นถ้าให้น้อง โอ้ให้ให้พี่เขาเข้าก่อนลูก หันหน้า โอเคอ่ะ ให้เสร็จดู
วันนี้ก็ได้เลย
อ๋อนี่ไปถ่ายตรงนี้ใส่รองเท้าก่อนค่ะ
ของนี้เขย่าป๋องยัง
ใส่แมสใส่แมสลูกใส่แมสปิดแมส
ของนี้เขย่าป๋อง
สิบเก้า
เลขได้สิบสาม
ให้
หนูยังไม่ได้ขยับป๋องเลย
ให้น้อง ไม่ได้ไม่เอาเร็วเร็ว ให้ให้ให้น้อง
ตา ไม่ถอดรองเท้าไว้ข้างนอก ไม่ใส่รองเท้าเข้ามาใน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มี ควายเยอะแยะเลย <laughs> นี่ เอามาถวาย พ่อใหญ่ทอง ใช้ควายไถนามัน เหนื่อยไหม ตาทอง ใช้รถไถไถนามันถึงไม่เหนื่อย ให้แม่เจ๊กถูกรางวัลที่หนึ่ง หน่อยแม่เจ๊กจะซื้อรถไถมาถวาย <laughs> พ่อใหญ่ทองอยากได้รถไถไหม เอารถไถ มาไถนามันถึงไม่เหนื่อย ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก่องข้าวน้อย
ออกอยู่ไหมห้าออกไหม
ไปค่อยจำเป็น เดี๋ยวให้มัน